น้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเลือกเบอร์อะไรก็ได้นะครับคนที่ติดตามผมจะรู้ดีว่าผมใช้รถคันนี้ใช้งานหนักขนาดไหนนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ตลอด สวัสดีครับผมเอปทูนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่อู่เอ เรซซิ่ง การาจนะครับซึ่งเป็นอู่ของผมนะครับวันนี้ผมก็จะมีคำแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้รถบนท้องถนนหรือลูกค้าที่จะเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ผมนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเลือกแบรนด์ไหนก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะเลือกเบอร์อะไรก็ได้นะครับเราต้องเลือกความหนืดให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ของเรานะครับไม่งั้นแทนที่มันจะส่งผลดีกับเครื่องยนต์ของเราอาจจะกลายเป็นสร้างความเสียหายกับเครื่องยนต์ของเราก็ได้นะครับ พูดไปแล้วเดี๋ยวจะมาเห็นภาพนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูกันสดๆเลยนะครับซึ่งน้ำมันเครื่องที่เหมาะสมกับรถผมวันนี้ก็คือ Dynamic Common Rail เบอร์ความหนืด สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ จาก พี ที ที Lubricant ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมีอีกเบอร์หนึ่งคือ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับแต่วันนี้ที่ผมเลือกใช้ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยเพราะว่าเลือกให้เหมาะกับรถของผมนะครับซึ่งเลขไมล์เนี่ยเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลแล้วนะครับสำหรับรถยนต์ดีเซลเครื่องยนต์ดีเซลที่เลขไมล์เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรขึ้นไปสาเหตุที่ เราเลือก สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ กับรถที่เลขไมล์แสนห้าไปแล้วเนี่ยเพราะว่าเราใช้งานไปเยอะพอสมควรมันมีชิ้นส่วนลูกสูบแหวนอะไรที่มันสึกหรอนะครับการที่เราเลือกเบอร์ความหนืดต่ำเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยเข้าไปแทรกตามชิ้นส่วนที่สึกหรอนี่แหละแล้วมันจะทำให้มันถูกเผาไหม้ไปกับการจุดระเบิดแต่ถ้าเราเลือกเบอร์ความหนืดที่เหมาะสมนะครับเช่นเบอร์ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยน้ำมันเครื่องเนี่ยจะเข้าไปสร้างฟิล์มเพื่อปกปิดรอยสึกหรอต่างๆนะครับที่ลูกสูบกระบอกสูบแหวนต่างๆและยังช่วยรักษากำลังอัดของเครื่องยนต์นะครับให้เครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพ Dynamic Common Rail เนี่ยดีทั้งคู่ดีทั้งสองเบอร์นะครับแต่เราต้องเลือกให้เหมาะสมกับเลขไมล์และรถของเรานะครับคุณสมบัติหลักๆเลยนะครับก็จะมีเทคโนโลยี Clean and Lock นะครับว่ารักษาความสะอาดของเครื่องยนต์แล้วก็ป้องกันการเกิดขี้ตะกันเขม่าดำที่อยู่ข้างในชิ้นส่วนของเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะครับรักษากำลังแล้วก็รักษาการตอบสนองตลอดการใช้งานส่วนข้อสองนะครับฟิล์มน้ำมันแข็งแรงปกป้องเครื่องยนต์ได้ดีนะครับไม่ว่าเราจะใช้งานหนักขนาดไหนนะครับคนที่ติดตามผมจะรู้ดีว่าผมใช้รถคันนี้ ใช้งานหนักขนาดไหนนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ตลอดส่วนข้อสามนะครับทนต่อความร้อนและการเกิดออกซิเดชันที่เหนือกว่านะครับถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆหน่อยก็ป้องกันการเกิดโคลนน้ำมันนะครับซึ่งการเกิดโคลนน้ำมันเนี่ยมันจะทำให้ไปอุดตันในกองน้ำมันเครื่องในระบบหล่อลื่นต่างๆนะครับซึ่งพอไม่มีโคลนน้ำมันเนี่ยนะครับจะทำให้กองไม่อุดตันนะครับทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานเต็มประสิทธิภาพยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เนี่ยให้เราใช้กันยาวๆเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเอาไปทดสอบให้ดูเลยว่าความร้อนเป็นยังไงเงียบลงจริงไหมลื่นจริงเปล่าเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง หลังจากที่ลองเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเครื่องเดินเรียบ แล้วก็เสียงวาล์วเสียงอะไรที่เคยดังอยู่เนี่ยก็ ลดลงถือค่อนข้างเงียบกริบเลย อัตราเร่งนี่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่ามันคืนกำลังรถกลับมานะครับ ทั้งๆที่รถคันนี้ก็ใช้งานมาแสนกว่าโลแล้ว ก็รู้สึกว่ากลับมากระฉับกระเฉงเหมือนตอนรถใหม่ป้ายแดงเลย อากาศวันนี้ที่เรา ลองทดสอบเนี่ยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนมาก แต่ว่า เกจแสดงอุณหภูมิที่หน้าปัดเนี่ยมันเหมือนจะต่ำลงกว่าปกตินิดนึง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีเลย น้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยด้วยคุณภาพกับราคาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยครับ ค่อนข้างดีคุ้มค่าคุ้มราคา เอาละครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วก็ดีสำหรับคนที่ไม่รู้ก็อยากให้ใส่ใจเรื่องนี้นะครับ ก็หาซื้อได้ไม่ยากนะครับสำหรับ Dynamic Common Rail สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบ จาก พี ที ที Lubricant เหมาะสำหรับรถผมนะครับที่เลขไมล์เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับแต่สำหรับคนอื่นที่เลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลก็เลือกตัว สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับดีทั้งคู่อยู่ที่เลขไมล์จำหน่ายที่ Fit Auto นะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ผมเอปทูไปก่อนครับ